بقايا المجد تكوينا وتنكأ جرحها فينا لأشبالا. فجئنا نهدم الأمجاد لم نعبأ بماضينا ولم نعبأ بتاريخ سرى عزا وتمكينا. بقايا المجد تكوينا وتنكأ جرحها فينا لأشبالا. فجئنا نهدم الأمجاد لم نعبأ بماضينا ولم نعبأ بتاريخ سرى عزا وتمكينا.
بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องครับวันนี้กับช่วงเวลา ชวนคุยชวนคิดนะครับก็กลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมกับอาจารย์ซิดิกนะครับก็มีสิ่งดีๆนะครับมาคุยกับพี่น้องก่อนที่เราจะกลับมาพูดต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ววันนี้ให้พี่น้องได้พบกับอาจารย์ซิดิกมุฮัมมัดซะอีดก่อนครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะฮ์มะดูฮูวะนุศ็อลลีอะลารอซูลิฮิลกะรีมวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์ครับ
ครับอาจารย์ซิดิกเมื่อครั้งที่แล้วเราคุยถึงเรื่องของการขอดุอา
ครับ ครับ
นะว่าขอแบบที่ไม่มีบาปตัวเราต้องสะอาดใจต้องบริสุทธิ์แล้วก็ไม่ต้องทำให้ตัดสัมพันธ์กับเครือญาติ
อืม ครับ อืม
แล้วอาจารย์ก็บอกไปในหะดีษที่บอกว่า
ครับ
เราจะได้รับการตอบรับแน่ๆใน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 สามสภาพด้วยกัน
ครับ ครับ
ซึ่งในสามสภาพที่เราจะได้เนี่ย
อืม
เราอยากจะเกริ่นก่อนว่าที่พี่น้องหลายคนเวลาขอดุอาอาจารย์ฉันขอมาตั้งนานไม่เห็นได้เลย
อืม
เฝ้าน่ะไหนแล้วบอกว่าละหมาดตะฮัจญุดเป็นละหมาดที่ดีที่สุดหลังฟัดดูฉันก็ขอตลอดให้ลูกเข้าใจศาสนาให้สามีเป็นแบบนั้นแบบนี้ไม่เห็นได้เลย
อืม
สามอย่างที่ว่าเนี่ยใจจดใจจ่อมาแต่ครั้งที่แล้วแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างอาจารย์ครับ
ครับ เอาเป็นว่าเวลาขอแล้วเนี่ยครั้งที่แล้วเราพูดว่าต้องสะอาดนะ
อืม
ก่อนจะขอเนี่ยมันต้องดูตัวเราด้วยว่าพร้อมหรือเปล่าที่อัลลอฮ์จะให้การตอบรับ ของฮารามต้องไม่มีใช่ไหมกินของฮารามหรือเปล่า
ใช่
เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยไหมออกนอกบ้านคุมฮิญาบไหมนะครับแล้วก็เราเนี่ยอยู่ในสภาพที่มีเครือญาติหรือเปล่าเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติดูอานี่ถูกตอบรับใช่ไหมหะดีษบทนี้ที่เราได้อ่านไปแล้วว่าต้องไม่มีการทำบาปวะลากอตีอาติรอฮิมจำดูเฮตแปลว่าต้องไม่ตัดขาดกับเครือญาตินบีสัญญาว่าอัลลอฮ์ตอบรับแน่นอนหนึ่งในสามสภาพดังต่อไปนี้นะครับ
อือฮึ เดี๋ยวอาจารย์ซิดิกอาจารย์บอกว่าอัลลอฮ์ตอบรับแน่นอน
ครับ อืม
แล้วมีพี่น้องเราบางคนผมเคยได้ยิน
ครับ
อาจารย์ขอดุอาอัลลอฮ์ไม่ให้
อืม
อัลลอฮ์ไม่รับ
ครับ
เขาพูดได้ไหมเนี่ยว่าอัลลอฮ์ไม่รับเนี่ยเขาคือเขาเขาจินตนาการความรู้สึกของเขาคือมันไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
เอาละ
ไอ้สิ่งที่เขาอยากจะได้มันไม่ได้
เอ๊ะได้จริงๆหรือเปล่า
อืม
อัลลอฮ์ไม่เห็นให้เลยเดี๋ยว
อืม
ปมนี้ปมเนี่ยนะจะคลี่คลายในตอนท้ายเอาว่าอัลลอฮ์ตอบรับยังไงก่อน
อ่า ครับ
นะครับข้อที่หนึ่ง อิมมาอันตุอัจจิละละฮูดะวะตุฮู บางครั้งอัลลอฮ์ขออะไรปั๊บให้ปุ๊บเดี๋ยวนั้นเลย เขาเรียกว่าขอปุ๊บติดปั๊บ นะครับขออะไรปั๊บได้เดี๋ยวนั้นเลย อยากที่จะให้หายป่วยขอปั๊บวันรุ่งขึ้นอัลฮัมดุลิลละห์สดชื่นหายป่วย ขออยากที่จะได้รับริสกีเพิ่มพูนขึ้นพอเข้าไปทำงานวันต่อไปอ้าวเขาประกาศขึ้นเงินเดือนเราอยู่ในรายชื่อนั้นด้วยเขาเรียกว่าขอปั๊บได้ปุ๊บเลยเนี่ยอย่างเนี้ยมันเป็นหนึ่งในการที่อัลลอฮ์ตอบรับดุอาให้แก่เขา
อืม อือฮึ
แต่ว่าน้อยนะ
น้อยครับ
น้อยที่จะได้แบบนี้อาจารย์ผมถามนิดนึงเราคุยกันเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ได้คิดตามพวกเราไปด้วย ในส่วนตัวของอาจารย์แล้วเคยไหม ดุอาแบบเนี้ยที่ขอปั๊บได้ปุ๊บเลยเนี่ย
คือคือความรู้สึกจริงๆที่มันจะเห็นชัดเนี่ยไม่มี
อืม
ของผมเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีประเด็นหนึ่งที่ที่ได้
นะ
คือเหมือนกับ มันอยู่ที่ยาเก่นอาจารย์มันอยู่ที่มันอยู่ที่ความจำเป็นเพราะอัลลอฮ์รู้ว่าใจของมนุษย์เนี่ยอยากได้สิ่งเนี้ย
ครับ อืม ครับ
แต่บางทีอัลลอฮ์อาจจะมองว่ามันไม่เหมาะวันนี้อย่าพึ่งเลยเอาอย่างอื่นไปก่อนคือขอแล้วได้เลยตรงนี้ประทับใจนะอาจารย์
อืม
ในประวัติศาสตร์มีไง
ครับ
เราเราเรียนรู้จากประวัติศาสตร์เนี่ยหะดีษบทนี้ก็เป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่บอกว่า
อืม ครับ
ซอฮาบะห์เขาขอกันแล้วเขาได้เลยเขาขอแล้วเขาได้เลย
อ่า ครับ
เนี่ยเราก็ต้องไปเรียนรู้ว่าเอ๊ะเขามีอะไรเป็นเป็นคอนเฟียเป็นเบื้องหลังของชีวิตบ้างอะ
อืม อืม
ชีวิตของผมจริงๆถามว่าขอแล้วได้เลยไหม ยังไม่ยัง
ลองคิดด้วยดีลองคิดด้วยดีผมเองเนี่ยหลายครั้งครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้น้องฟัง ขึ้นทางบิน อาจารย์ขึ้นทางบินไปทางใต้บ่อยๆใช่ไหม
อ๋อครับ อืม
เคยไหม ขึ้นไปแล้วมันสั่นแล้วฮุบลงไปอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้ตรงฮุบเนี่ยนะก้นคอยเหยออย่างนี้เลย
อือฮึ
โอ้โหฝรั่งนั่นไปภูเก็ตทั้งฝรั่งทั้งลูกเด็กโอ้โหไม้กอดไม้กอดแต่ละคนร้องไห้นะพอมันหล่นลงมาพึบหนึ่งนะก้นเนี่ย
ร้องกัน
หมายถึงลอยจากจากที่นั่งนะลอยจากเบาะ
จากเบาะ
หล่นทั้งหมดประมาณสามครั้งโอ้โหใจตอนนั้นนึกถึงอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดให้ข้าพระองค์รอดพ้นในการนั่งเครื่องบินตรงนี้ไปถึงปลายทางเลยเถิดยาอัลลอฮ์ขออยู่เงี้ยขอขอ เสร็จเรียบร้อยปั๊บหลังจากนั้นค่อยๆสงบไม่ค่อยสั่นแล้วค่อยๆสงบ พอเครื่องบินจอดลงที่ภูเก็ตปั๊บนี่นะ เราก็อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์
อืม
เราขอบคุณอัลลอฮ์แต่ว่าฝรั่งน่ะยังไงเนาะเฮ้
อืม
เฮ้กันแบบแล้วก็พูดอะไรเราก็ฟังไม่รู้เรื่องนะเนี่ยละครั้งนั้นเนี่ย
อืม
ขอปุ๊บได้ปั๊บเนี่ย มันเกิดขึ้น
ผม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 มี
พอจะมียัง
พอจะมีแล้วพอจะมีแล้ว
ครับ
คืออย่างนี้ คือธรรมดาแล้วปกติเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยมีเมฆเยอะนั่งเครื่องบินก็จะกลับจากทางใต้มาเหมือนกัน
อ่า ครับ ครับ
ทีนี้พอกลับมาวันนั้นเนี่ยเมฆในท้องฟ้าเยอะแล้วพอเครื่องบินวิ่งผ่านก้อนเมฆเนี่ยมันสั่น
อืม ครับ
อาจารย์รู้ไหมวันนั้นน่ะธรรมดาวันนั้นเครื่องบินผมจะหลับตลอดแหละ
อืม
แต่วันนั้นไม่หลับเลยแล้วก็ดูอาตั้งแต่ขึ้นจนกระทั่งลงเลยอะ
อืม
แล้วก็นึกอะไรรู้ไหมนึกในเรื่องของอะกีดะห์ของซอฮาบะห์ในอดีตนะ
ครับ ครับครับ
ว่าเอ้ยคนน่ะเวลาเวลาคิดว่าอยู่บนดินน่ะปลอดภัยโอ้ดินน่ะมั่นคงนั่นแหละเวลาออกทะเล
อืม อ่า
เออจมกลางทะเลไปไหนไม่ได้โหอีหม่านต่ออัลลอฮ์เลยเพราะว่าขึ้นขึ้นบกปั๊บลืม
อ่า อืม
นึกอย่างนั้นเหมือนกันวันนั้นน่ะ
ครับ
เพราะว่าข้างบนลงมานี่
อืม
มันมันรอดยากอ่ะ
รอดยากใช่
โอ้โหยะเก่นมากๆแล้วพอลงอย่างที่อาจารย์ว่าแหละ
อืม
ว่าอัลฮัมดุลิลละห์ทั้งหมดเลย
ฮัมดุลิลละเราผมผมพูดอัลฮัมดุลิลละนะเป็นร้อยๆครั้งแล้วพี่น้อง
อืม
แล้วก็ยังมีอีกหลายๆครั้งลองนั่งคิดดูให้ดีนะมันมีที่เราขอปั๊บเนี่ยอัลลอฮ์ให้ปุ๊บเลยแต่ว่าความรู้สึกเราไม่เกิดไง มีอยู่หลายงานเนี่ยผมไปเนี่ยตัวอย่างเช่น ถ้าพี่น้องที่อยู่จังหวัดสตูลนะที่ละงูเนี่ยหัวหินมัสยิดหัวหินเนี่ยนะตรงนั้นเนี่ย คือตอนนั้นเนี่ยฝนเริ่มโปรยลงมา ไอเราก็ไม่รู้จะทำยังไงขอดุอาต่ออัลลอฮ์แล้วยกมือขอพี่น้องยกมือขอกันนะขอดุอาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮุมมะฮาวาไลนาวะลาอะไลนาโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ฝนเนี่ยไปตกที่อื่นๆก่อน
วะลาอะไร
นะอย่าเพิ่งมาตกพวกเราเลยเพราะว่าพวกเรากำลังทำภารกิจที่สำคัญยิ่งในการจัดกิจกรรมเรื่องศาสนาอะไรต่างๆ พอขอปั๊บเดียวประมาณนาทีเดียวอาจารย์ดูเฮด ฝนค่อยๆหยุดหยุดหยุดแล้วก็หยุดไปเลยหยุดนิ่งไปเลยนะ
อืม
พองานจบประมาณเที่ยงคืน หลังจากนั้นยังไม่ทันออกจากงานตกสู้จนกระทั่งท่วมที่นั้นไปหมดเลย ผมก็นึกอัลลอฮ์นี่ไง นึกในใจขอบคุณอัลลอฮ์ว่าขอปุ๊บอัลลอฮ์ให้ปั๊บเนี่ยมีในชีวิตของเราเราลองคิดดูให้ดีนะมีนะครับ
ใช่อาจารย์ คือแต่งงานใหม่ๆมีลูก
ครับ
ลูกเล็กๆคนสองคนแล้วก็
อ่า อืม
เป็นครูเงินเดือนก็ไม่เยอะ แล้วก็ขอดุอาอาจารย์
เงินเดือนเท่าไหร่เงินเดือนเท่าไหร่
แล้ว ตอนนั้นสี่พันอาจารย์
สี่พันเนี่ยผมกินมาสิบหกปีนะ
อาจารย์ดูนะ
ครับ
เราเรามั่นใจกับกับดุอาที่เราขอ
ครับ
เพราะทุกวันเนี่ยเราขอเช้าเย็นเรารู้ว่าขออะไรชัยฏอนจะไม่ยุ่งไม่เกี่ยวอ่านดุอาให้กับลูกเขามีเรื่องโรคเอ็นโรคอะไรต่ออะไร
อืม อืม ครับ
เด็กที่เกิดมาใหม่หน้าตาน่ารักเขาก็บอกน่าเกลียด
อืม ครับ
ของเราเนี่ยเราบอกน่ารักนี่แหละแต่เราใส่มาชาอัลลอฮ์
อืม อืม
เราจะไปไหนเราอ่านดุอาขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นไปจากชัยฏอนให้ลูกเจ็บไข้ได้ป่วยลูกไม่สบายเนี่ยเอามือวางตรงนี้ขอดุอาทุกอย่างที่เป็นดุอาเนี่ยขอหมด
อืม ครับ ครับ
แล้วมันก็ได้อาจารย์เราไม่ต้องไปเสียสตุ้งสตังแบบหาหมอเป็นร้อยๆพันๆนะ
อ่า อืม
อันนี้เป็นเรื่องจริงอาจารย์
เนี่ยคือบางครั้งเนี่ยที่นบีบอกเอาไว้ว่าเวลาขอดุอานะขอด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์แล้วเราก็ไม่ได้ทำบาปอะไรนะอัลลอฮ์ตอบแน่นอน แต่นี่บางครั้งเรื่องเนี่ยที่เราขอไปแล้วเราได้เลยปั๊บเนี่ยนะ
อือฮึ
เราก็ไม่ค่อยจะคิดอะไร แต่ถ้าไม่ได้ปั๊บเนี่ยจะคิดนะครับเพราะฉะนั้นมีอีกหลายเรื่องตัวอย่างเช่นเราก็หลายครั้งเนี่ยไปสนามบินจำได้ไหมบางทีไปสนามบินเนี่ยรถมันก็ติดขนาดนี้เวลาก็เหลืออยู่น้อยหน่อยเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์อย่าอัลลอฮ์ให้ทันเถอะให้ทันเถอะในที่สุดก็เข้าไปทันเช็คอินเข้าไปทัน
อืม อืม
เข้าไปใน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 ซองนะทันอย่างเนี้ยเอาละเป็นว่า ดุอาสภาพแรกเนี่ยที่ขอแล้วนบีสัญญาว่าอิลลาอาตอฮุลลอฮุบิฮาอัลลอฮ์จะตอบรับอย่างแน่นอนข้อที่หนึ่งพี่น้องจำไว้นะขอปุ๊บได้ปั๊บเลย
เราเรียกเป็นแนวทางแรก
แนวทางแรกนะอันแรกนะอัลลอฮ์ ให้ท่านนบีมาสัญญาว่าขอแล้วได้เลย
อืม
ดุอาบทนี้ก็เกิดขึ้นกับผู้ ได้ชีวิตประจำวันของเรานะหลายอย่างลองนั่งนึกดีๆนะนึกดูดีๆขอปั๊บได้ปุ๊บเลยนะนึกดูให้ดีนะ
อืม
ข้อที่สองอาจารย์นะครับ ข้อที่สองนี้นะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวะอิมมาอัยยัดดะคิรฮาละฮูฟิลอาคิเราะห์ ดุอาบทนี้ที่เราขอหรือว่าดุอาที่เราขอทุ่มเทขอเยอะๆขอมากๆเนี่ย อัลลอฮ์เก็บเอาไว้เป็นความดี ในโลกอาคิเราะห์ นี่ก็หมายความว่าอัลลอฮ์ตอบรับแล้วนะ แต่พระองค์ดูว่าเราเนี่ยไม่เหมาะสมหรอก
อืม
ไม่เหมาะสมที่จะได้รับตอนโลกดุนยาเนี่ย
ผมมีตัวอย่าง
อ่ะเชิญเลยครับ
แต่งงานมาหลายสิบปีพี่น้องเรามีเยอะอาจารย์
อืม ครับ
แต่งงานมาหลายสิบปีขอดุอาต่ออัลลอฮ์
อืม
บางคนเนี่ย ไปลูบกะบ้าขอ ใต้รังทองขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิวในเคลียร์ก่อนให้เคลียร์ก่อน ลูกกาป้าขอนี่ได้ไหม
ไม่ได้แม้
อ่า
เราพูดถึงว่าอยากจะขอไงอยากจะมีไงแต่ไอ้ลูกกะบ้านน่ะไม่ได้
อ่าอ่าอ่า อืม
คือทำทุกวิถีทางขอมาเป็นสิบปีอาจารย์แล้วเป็นคนดีทั้งสามีภรรยาดีทั้งคู่
อืม
ละหมาดฟัดดูสุนัตขอหมดเลย
อืม
แต่อัลลอฮ์บอกว่าไงนบีบอกอายัดดะคิรฮาคือคนคนเนี้ย
อืม
เขาก็ต้องเข้าใจด้วยแต่อัลลอฮ์เก็บทุกครั้งที่เป็นอิบาดะห์ที่ขอน่ะได้อิบาดะห์ละได้บัญชีความดีละแต่ที่อัลลอฮ์จะตอบแทนอัลลอฮ์ยังไม่ให้อัลลอฮ์ไปให้วันกิยามะห์
ครับ อืม
คือเขาก็มั่นใจว่าเขาต้องได้ในวันนู้นจะมาบอกว่าไม่ให้นะไม่ได้นะ
ใช่ ไม่ได้นี่ตรงเนี้ยเป็นการคลายปมที่เราคุยกันตอนแรกว่าอัลลอฮ์ให้แน่นอนนะ
อืม อืม
ที่ว่าอาจารย์ขอเท่าไหร่แล้วไม่เห็นได้อะไรเลยเนี่ย
อืม
อัลลอฮ์ให้แล้ว
ใช่
เราไม่รู้เองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เอาหะดีษบทนี้มาพูดคุยกันเนี่ยนะ พี่น้องหลายๆคนก็ยังงงอยู่งั้นแหละนะครับหาว่าทำไมขอดุอาต่ออัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ไม่ให้เลยเป็นเพราะอะไร
อืม
มันยุ่งเหมือนกันนะเราไม่เข้าใจศาสนาปั๊บเนี่ยไปโทษอัลลอฮ์ ใช่ไหมพอไม่เข้าใจศาสนาปั๊บโทษนบีอย่างเนี้ยเราต้องค่อยๆคุยกันในเรื่องของศาสนา
หลายหลายคนมาบอกอาจารย์ซิดดีกสอนอาจารย์ยูซุฟบอก
ครับ อืมอืม
อัลลอฮุมะฟักกิฮุฟิดดีนอาจารย์ฉันก็ขอให้ลูกลูกฉันไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยเห็นแบบอันเลมไม่เห็นฉลาด
อืม อืม
บางคนคิดว่าไม่ได้
ครับได้พี่น้องขออะไรก็ตามแต่ขอให้เราอยู่ในความบริสุทธิ์อย่าได้ทำบาปอาหารการกินอย่าให้ของฮารามเสื้อผ้าเครื่องดื่มอย่าให้เป็นของฮารามอย่าตัดขาดกับเครือญาติขอแล้วอัลลอฮ์ให้อันแรกขอปุ๊บได้ปั๊บเลย
อืม
มีในชีวิตของเรามีแน่นอนอันที่สองขอ อัลลอฮ์ยังไม่ให้ สาเหตุหนึ่งพี่น้องต้องเข้าใจว่าที่อัลลอฮ์ไม่ให้เนี่ย บางครั้งพระองค์อัลลอฮ์รักเรานะจำตัวเหตุ
อืม
เหมือนกับสมมุติอย่างนี้นะอาจารย์ ลูกคนเล็กของอาจารย์อายุกี่ขวบแล้วเนี่ย
แปด
แปดโอ้โอ้ใหญ่ไปใหญ่ไป
อ้าว
สมมติสักสองขวบครึ่ง
สองขวบ
นะสองขวบครึ่งยังไม่เข้าอนุบาลเนี่ยนะ ลูกเรียกอาบ้าอาบ้า จะเอามีดไปเล่นหน่อยเอามีดแล้วคมๆแหลมๆเลยนะจะไปฟันเล่นกับเพื่อน
อืม อืม
ให้ไหมเนี่ย
ไม่ให้
อ้าวไม่รักลูกเหรอ
รักสิ
อ้าวแล้วทำไมไม่ให้อ่ะ
มันอันตรายลูกไม่รู้จักใช้
อัลลอฮ์รู้
อืม
อัลลอฮ์รู้เลยนะว่าบางทีขออะไรกันแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ยังดูและ นี่ยังไม่เหมาะสม
นี่นี่เรากำลังให้พี่น้องเข้าใจนะผมว่าพี่น้องจากตัวอย่างเนี่ยเข้าใจเลยอาจารย์
ใช่ ครับเข้าใจเลย อาจารย์ดูเฮดรักลูกไหมรัก แล้วก็ลูกมาขอไอ้ขอมีดแค่เดียวเนี่ยถ้าเกิดเป็นมีดพลาสติกเออเอาไปเถอะ แต่เอาของจริงๆด้วยนะอาบ้านาเอาคมๆเอาแหลมๆด้วยนะจะไปฟันเล่นกับเพื่อน
อืมอืม
เราเนี่ยรักลูกขนาดไหนก็ตามแต่ให้ไม่ได้ไอ้ที่ไม่ให้เนี่ยเพราะรัก อัลลอฮ์พระองค์ดูแล้วสภาพที่บางครั้งไอ้คนนี้นะถ้าให้ไปเมื่อไหร่ เหลิงแน่
อาจารย์พูดตัวอย่างนั้นน่ะมันก็ยังหมิ่นเหม่อยู่
ครับ ครับ
ลูกสาวอาจารย์
อืม
กี่ขวบนะตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยเจ็ดขวบหกขวบแล้วอ่ะ
ก็ยังเอาไม่เป็นไรตัวอย่างนี้ใช้ได้
อ่า ใช้ได้
อยากได้ตังค์อ่ะเขามีกันเป็นหมื่นเลย
อ่า อืม
โอ้เขาอยากได้ตังค์อาจารย์จะให้ไหมหมื่นหนึ่งกับอายุลูกสาวอาจารย์
โอ้ยยังยังไม่ให้ให้ไปก็
ตังค์ของดีนะสตังค์ของดีนะไม่ใช่ไม่ช่องมีไม่ใช่ของมีคม
ใครเอางี้ ใครให้ก็บ้าแล้ว
ก็นี่ไงวันนี้คนที่ขอของดีกับอัลลอฮ์นะ
อ่าใช่อย่างตรงเนี้ยนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดมากนะพี่น้อง
ขอนะขอของดี
ที่คุยเนี่ยรายการชวนคุยชวนคิดเนี่ย ผมชวนอาจารย์ดูเฮดคุยอาจารย์เฮดก็ชวนผมคุย
อืม
มันได้แง่คิดไงเออที่อัลลอฮ์ไม่ให้เนี่ยเราเองที่เวลาเรารักลูกนะลูกมาขอเงินหมื่นนึงเนี่ย
อืม
อายุเท่าไรห้าขวบจะเอาไปทำอะไรอ่ะ เอาถามว่าเราไม่รักลูกเหรอเรารัก
ขนาดลูกไปโรงเรียนเราให้ยี่สิบบาท
อืม
แทนที่ลูกจะไปซื้อขนม
อืม
ลูกก็ไปซื้อของเล่น
ครับ
กลับมาที่บ้านยังไม่ทันรุ่งเช้าเลยพัง
อืม ครับ
เรายังบ่นลูกเลยอาจารย์
อ่านั่นแหละเห็นไหมพี่น้องเราเนี่ยรักลูกของเราแต่เวลาจะให้อะไรให้ให้เหมาะสม
อืม
พอเราดูอ่ะว่าพฤติกรรมของเด็กขนาดนี้จะเอาเงินเป็นหมื่นๆเอาไปทำอะไรแบงค์พันตั้งสิบใบนะเอาไปทำอะไรเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวคนนู้นก็แย่งนะไม่ปลอดภัย
นั่นแหละสิ
อัลลอฮ์เนี่ยพระองค์สร้างเรามาเนี่ย ทุกอย่างทุกแง่เซลล์ทุกต่างเซลล์ต่างๆในหมดผิวหนังต่างๆอัลลอฮ์สร้างให้เราหมดเลย ชีวิตจิตใจจิตสำนึกเนี่ยอัลลอฮ์ก็สร้างให้กับเรา
อือฮึ
พระองค์จะไม่รู้เหรอพี่น้อง พระองค์จะไม่รู้เลยว่าความต้องการของเราเนี่ยเป็นยังไง ให้ไปแล้วมันจะเป็นผลดีหรือเปล่า บางครั้งทุ่มเทขอเถอะพี่น้องขอขอขออัลลอฮ์บอกว่าจะเก็บไว้เป็นความดีที่พระองค์จะตอบแทนในโลกอาคิเราะห์ให้ตอนนี้ไม่เหมาะสมอัลลอฮ์รู้ดี
เพราะฉะนั้นลักษณะของการขอเนี่ยในเบื้องต้นย้ำกับพี่น้องอีกนะ
นะครับ ครับ
ว่าถ้าเราจะขอแล้วเนี่ยอย่าคิดว่าอัลลอฮ์ไม่ให้
อืม ใช่
ก็คือถ้าเราไม่ได้รับจริงๆเนี่ยแล้วเราก็มั่นใจว่าเอ๊ะจะอาคิเราะห์จะได้หรือเปล่าก็ให้ให้สำรวจตัวเองเลยว่าต
อืม ครับ
ัวเองมีบาปหรือเปล่า
อืม
นะถ้าถ้าตัวเองมีบาป
ครับ
ไม่ได้แน่ๆ
ครับ
ถ้าสำรวจแล้วฉันก็ไม่มีเอางั้นมั่นใจอัลลอฮ์ไม่ให้ตอนนี้เดี๋ยวอัลลอฮ์ให้ตอนหน้า
อืม ครับ
วันกิยามะห์
อย่างน้อยที่สุดนะอาจารย์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะมันสบายใจ เนี่ยพี่น้องลองถ้าเกิดขอต่ออัลลอฮ์จริงๆอะนะ มันจะเกิดความสบายใจยิ่งได้รับรู้หะดีษบทนี้แล้วข้อที่หนึ่ง ขอเมื่อไหร่อัลลอฮ์ให้เมื่อนั้นอันนี้ก็น้อยหน่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยจะเกิดขึ้นแก่ใครมากนักอันที่สอง
อืม
ยิ่งขอเท่าไหร่อัลลอฮ์ให้ยิ่งเป็นความดีเพิ่มพูนในบัญชีของเรานู่นในโลกอาคิเราะห์แปลว่าอัลลอฮ์ตอบรับแล้วนะ
ครับ
นะครับเอาละเวลาที่เหลืออยู่อันข้อที่สาม นะครับ ข้อที่สามในท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอิมมาอัยยุสริฟอันฮุมินัสซูมิสลาฮา ขอแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผลักดันความไม่ดีออกไปจากชีวิตของเรา เช่นเราขอให้อัลลอฮ์ได้เพิ่มพูนริสกีให้แก่เรา แต่อัลลอฮ์ปกป้องไม่ให้เราเป็นมะเร็ง
อืม
อัลลอฮ์ไม่ให้เราเป็นมะเร็ง อย่าอัลลอฮ์ได้โปรดให้ข้าพระองค์นั้น มีริสกีที่เพิ่มพูนขึ้นในเธออยากรวยทุกคนอยากรวยหมดแหละอาจารย์แต่รวยขึ้นมาต้องมีอีหม่านก่อน
น่าร่ำรวยอยากรวยอืม อืม นั่นน่ะสิ
นะครับอย่าอัลลอฮ์ขอได้โปรดเพิ่มพูนริสกีให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดอย่าอัลลอฮ์ข้าพระองค์ จะได้นำเอาริสกีไปใช้จ่ายนี่นั่นนี่นั่นแล้วแต่จะบอกกับอัลลอฮ์นะอยากจะได้ริสกีเพิ่มพูนขึ้นแต่อัลลอฮ์ปกป้องให้พ้นจากมะเร็ง
อืมอืม
อยากจะได้ริสกีเพิ่มพูนขึ้นอัลลอฮ์ปกป้องให้พ้นจากโรคหัวใจ
อืม
อาจารย์ว่าคุ้มกันไหม
ก็ริสกีของพวกเราทุกวันเนี่ยคิดแต่เพียงว่าคือเงินอย่างเดียวไงอาจารย์
โอ้ครับ
ถ้าเกิดว่าเอาให้ริสกีให้สักสิบล้านอย่างเงี้ย
อืม
อาจารย์ต้องมาคนที่ขอต้องไปรักษามะเร็ง
เอาไปให้หมอ
ให้หมอทั้งหมดเนี่ยมันก็มันก็ไม่คุ้ม
ใช่
เพราะนั้นริสกีที่จะได้เราให้ประทานริสกีด้วยเถิดริสกีเราหน่ะใจนึกถึงเงินอย่างเดียวอาจารย์
อืม อืม ใช่
แต่เราบอกริสกีของแกน่ะยังมีอีกเยอะนะ
อ่า
เอาเอาสุขภาพแข็งแรงไป
ใช่
เอาภรรยาที่ตออัดไป
อืม
เอาลูกที่ไม่ดื้อไป
อืม
นี่ผมพูดแล้วขนลุกอาจารย์
จำดูเฮดนี่ผมมีตัวอย่างนิดเล่าให้ฟัง
อืม
ถ้าพี่น้องจะรวยแบบนั้นนะนะอัลลอฮ์ให้ริสกีเยอะนะ แต่ผมก็ขอดุอายาอัลลอฮ์ขอให้พระองค์อย่าได้มีริสกีเยอะๆแบบคนคนนี้เลย
อืม
นะอยู่แถวแถวบ้านแถวมันถึงบ้านป่าเนี่ยนะ
อาจารย์เดี๋ยวเขาไม่ฟังรายการเรา
คือทุกอย่าง เขาตายไปแล้ว
อ๋อ
ยกเอาเท้าหอนมาพูดได้ไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้อะไรใช่ไหมอาจารย์
อ่าเสียชีวิตไปแล้วเสียชีวิตไปแล้ว
นะครับชีวิตไปแล้วแต่เราก็ยกอุทาหรณ์มาพูดคุยนะแต่แกก็ทำบุญเยอะนะ
อืม
แต่ว่าก่อนจะตายเนี่ยสองปีอาจารย์ดูเหตุแกอยู่สบายสบายจริงๆเลยมีคนดูแลสองคน
อืม
เปลี่ยนสามกะ กะละแปดชั่วโมง ในห้องทำห้องกระจกอย่างดีเลยติดแอร์ทั้งวันทั้งคืนเลยและแกเนี่ยสบายไม่ต้องไปลุกเข้าห้องน้ำด้วยเขาเจาะออกข้างท้อง
อืม
เขาเจาะออกข้างท้องเพราะตัวเองน่ะเป็นอัมพาต
อ่าไม่ต้องลุกไป
ไม่ต้องลุกไปไหนกินข้าวก็ไม่ต้องเคี้ยวเลยเขาเจาะนี่เจาะเจาะตรงคอเนี่ยขึ้นกอกใส่เลยกินแอปเปิลก็กอกใส่ตรงนี้แหละ
ไม่ต้องเคี้ยวพวกให้ทางสาย อืม
แล้วก็มีน้ำเกลือมีให้ อาบน้ำวันละสามครั้งไม่ต้องลุกไปห้องน้ำเลยไม่ต้องถูสบู่เขาเช็ดตัวให้ปะแป้งให้
อืม
นอนยิ้มอย่างเดียว พูดก็พูดไม่ค่อยชัดนะ สบายจริงๆแต่ก็มีเป็นร้อยล้านนะ
อืม
อาจารย์ถ้าอัลลอฮ์ให้สบายแบบนั้นอาจารย์เอาไหม
อัสสลามุลลอฮ์ ไม่รู้จะพูดคำไหนเนี่ย คือเนี่ยมาความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้คือสุขภาพนะอาจารย์กับเวลา
อืม ครับครับอืม
เพราะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยตรงเนี้ยที่ อัลลอฮ์นบีอันนี้บอกจะเปลี่ยนอัลลอฮ์จะเปลี่ยนให้สิ่งที่เปลี่ยนความชั่วออกไปจากตัวเรา
อืม
เพราะนั้นในบางครั้งเนี่ย
อืม
ลูกเนี่ยที่กลับมาเป็นมาเป็นคนเชื่อฟังญาติพี่น้องเนี่ยเข้าใจศาสนาเนี่ย
อืม อัลลอฮฺอักบัร
มันเหมือนกับความชั่วที่เราต้องไปเผชิญอย่างเช่นไปแล้วเขาด่าเขาไม่ฟังเขากลับมาด่าซุนนะห์ลูกหนีออกจากบ้านไปคบเพื่อนอัลลอฮ์เปลี่ยนเอาความชั่วเหล่านั้นนะออกไปเอาสิ่งที่ใหม่เข้ามาไอ้เราก็เฝ้าอยากจะได้สิ่งนี้สิ่งนี้แต่ไอ้สิ่งที่ได้มามันมัน
อืม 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 อัลลอฮ์ อืม
คืออย่างน้อยๆเนี่ยความชั่วที่มันมีอยู่เท่ากับความดีที่เราอยากได้
อืม
อัลลอฮ์รู้ว่าชีวิตของเราต้องต้องต้องได้อะไร พอเรามีพื้นฐานที่อาจารย์บอกว่าอยากจะได้เนี่ย
อืม ครับ
ถ้าถ้ามีอีหม่านก่อนมีความรู้ก่อนเพราะหลังจากนั้นสิ่งที่ได้มามันเป็นทุนเนี่ยต่อไปเราได้สตังค์เราจะเอาไปทำอะไรก็ได้
ครับ อืม อืม
จะไม่ได้มาแสนหนึ่งเราก็รู้ที่จะจัดการ
คือคือตังเนี่ยถ้าเกิดได้มาเยอะแล้วมันหมดไปเนี่ยถามว่ามันจะมีคุณค่าอะไร
ไม่มีคุณค่าอะไร
ตัวอย่างเช่นสมมติว่าได้มาทั้งหมดนะนะล้านหนึ่ง อัลลอฮ์ให้เป็นไตใช่ไหมต้องล้างวันละทีละสองวัน
สองครั้งหรือสามครั้งก็ได้
อาทิตย์ละสองครั้งครั้งหนึ่งประมาณ สามพัน อาทิตย์หนึ่งต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ หกพัน หก สี่ ยี่สิบสี่ เดือนหนึ่ง สองหมื่นสี่ แล้วต้องมีค่ายาค่านู่นค่านี่อะไรอีกเยอะเลยเดือนหนึ่งบางทีจ่ายเป็นแสน อัลลอฮ์ให้มาล้านเดียว ประมาณปีนึงหมดหมดแล้ว
นั่นน่ะสิ
แล้วก็ร่างกายก็แย่ด้วยสู้อย่างนี้ไม่ดีกว่าหรืออัลลอฮ์ให้ร่างกายแข็งแรงเอาละริสกีพอมีพอกินนะเราก็ไม่ต้องไปจ่ายค่าหมอเรื่องการฟอกไตใช่ไหมดูสิอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยพ้นไปจากชีวิต ขออยากจะมีริสกีเพิ่มพูนขึ้นแต่อัลลอฮ์ให้หายจากโรคมะเร็ง อัลลอฮ์ไม่ให้เป็นโรคไตอัลลอฮ์ไม่ให้เป็นโรคหัวใจนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีบอกว่าต้องเข้าใจอย่างนี้นะแปลว่าอัลลอฮ์ตอบรับดุอาแล้วนะครับ
วันนี้เวลาจะขอเนี่ยขอให้ได้มันก็เหมือนสะสมมาแหละ
ครับ
อยากจะได้อะไรก็สะสมมาอิสลามก็สอนให้เราสะสมเสบียงที่เป็นตักวา
อืม ครับ
ไม่ใช่เป็นเสบียงที่เป็นทรัพย์สิน
อืม
บางทีได้มาแล้วใจของเราเนี่ย
ครับ
ถ้าอยู่เฉยๆไม่หยุดหยุดอ่านกุรอานหยุดเรียนศาสนาเนี่ยมันถอยหลังนะอาจารย์
ครับ อืม อืม
และทรัพย์ที่มีอยู่เยอะเนี่ยวันเนี้ยอู้เราอยู่กับสังคมช่วยงานศาสนา
ครับ
มันคิดได้มันเข้มแข็ง
เห็นไหม
พอเวลาศาสนาหายไปสตังค์ที่มีอยู่เยอะมันเปลี่ยนแนวคิดได้นะ
โอ้ใช่กลัวแล้ว
เปลี่ยนแนวคิดได้
ผมน่ะกลัวอย่างนี้พอได้ตังค์เยอะแล้วเนี่ยกลัวจะถูกเลิกสอนหนังสือ
อืม
กลัวจะไม่คิดจะสอนหนังสือเอาละพอมีพอกินอย่างนี้ดีกว่านะครับ
นั่นนะ อืม
เวลาหมดลงพอดีเลยอาจารย์เดี๋ยวแหมกำลังคุยกันสนุกเลยนะครับให้พี่น้องคิดนะคิดให้มากๆว่าดูอา
ครับ
ยังไงก็ตามแต่ขอแล้วอัลลอฮ์ตอบรับแน่นอนขอให้เราบริสุทธิ์กันแล้วกันจริงใจกับอัลลอฮ์ของฮารามอย่าให้มีก็แล้วกันอัลลอฮ์ตอบรับแน่นอนนะครับ
อืมอินชาอัลลอฮ์ครับเรากลับมาพบกันใหม่อินชาอัลลอฮ์ครั้งหน้าเราจะสรุปนิดนึง
ครับ ครับ
แล้วก็มีประเด็นใหม่มาชวนพี่น้องคุยแล้วก็คิดกันต่อไปวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بقايا المجد تكوينا وتنكأ جرحها فينا أشبالا. فجئنا نهدم الأمجاد لم نعبأ بماضينا ولم نعبأ بتاريخ سرى عزا وتمكينا.